Indeed. Mm -hmm. ท่านคาซานปูดําตอนกระต่ายกับเต <ım Laser> ่าวันหนึ่งทาซานปูดําขนหัววันออกตรวจป่าตามปกติระหว่างที่ขนไปริมชายป่าก็ได้ยินเสียงหัวเราะย้อยเย้เสียงหนึ่งดังขึ้นมาเจ้าแพ้งข่าอีกแล้วนะเจ้าเต่าจองเปิดอ่าดแพ้ค่าเป็นครั้งที่9 9แล้วแพ้แล้วก็แพ้อีกสิ่งที่พาซานปูดําเห็นคือเจ้ากระต่าย ที่เพิ่งวิ่งแข่งกับเจ้าเต่าเสร็จและมันก็เป็นฝ่ายชนะตลอดเฮือเราะย่อเยอะเจ้าเต่าอย่างสนุกสนานก็ข้าวิ่งได้ช้านี่นาจะชนะเจ้าได้ยังไงกันงั้นเรามาแข่งครั้งสุดท้ายกันดีกว่าครั้งที่หนึ่งร้อยพอดีถ้าเจ้ายังแพ้ข้าอีกข้าจะเรียกเจ้าว่าเจ้าอึดอายก็แล้วกันอาซานได้ฟังเรื่องราวแล้วก็ไม่ค่อยชอบสิ่งที่เจ้ากระต่ายทำกับเจ้าเต่า เลยคิดวิธีที่จะช่วยให้เจ้าเต่าเอาชนะได้ขึ้นมานี่นี่พวกเจ้าทั้งสองกำลังจะแข่งวิ่งกันใช่ไหมใครอยากจะชมการแข่งขันด้วยข้าขอเป็นคนช่วยหาเส้นทางใหม่ๆให้ได้ไหมแล้วเดี๋ยวข้าจะชวนเหล่าเพื่องสาทั้งหลายมาชมด้วยทาซานกล่าวกับทั้งคู่เจ้ากระต่ายที่ชอบโอดอวดอยู่แล้วยิ่งชอบเลยที่จะมีคนมาดูการแข่งเพิ่มส่วนเจ้าเต่าก็ไม่ได้ขัดอะไรเง้นพรุ่งนี้เจอเกินวันแข่ง ที่โขดหินใหญ่หน้าป่าใหญ่เช้าวันรุ่งขึ้นกระต่ายกับเต่าก็มาเจอทาซานที่โขดหินใหญ่พร้อมกับเพื่อนสัตว์หลายตัวที่มารอชมการแข่งขันทาซานกําหนดจุดเส้นชัยให้การแข่งครั้งนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ริมแม่น้าทั้งคู่ตอบรับและเริ่มการแข่งขันทันทีตามฟอร์มเดิมเจ้ากระต่ายวิ่งนำเจ้าเต่าลิบลิ้ววิ่งนำเจ้าเต่ามาไกลจนใกล้ถึงเส้นชยัยแต่แล้วเจ้ากระต่ายก็เจอปัญหาใหญ่ ที่เข้าเส้นชัยไม่ได้นั่นคือแม่น้ำที่ขวางทางไว้ก่อนเข้าเส้นชัยนั่นเองเจ้ากระต่ายว่ายน้ำไม่เป็นถ้ากระโดดลงไปต้องจมน้ำแน่ๆก็เริ่มกระวนกระวายเพราะเจ้าเต่าเริ่มค่อยๆกระชั้นมาเรื่อยๆถึงจะช้าแต่ก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาและที่สำคัญเจ้าเต่าว่ายน้ำได้ด้วยกระต่ายเห็นท่าไม่ดีดังนั้นจึงคิดขึ้นมาว่าเราว่ายนะ้ำไม่ได้รีบวิ่งอ้อมแม่น้ำไปดีกว่า เจ้ากระต่ายจึงรีบวิ่งเลียบแม่น้ำไปเพื่อที่จะอ้อมไปเข้าเส้นชัยในขณะที่เจ้ากระต่ายรีบวิ่งสุดชีวิตเพื่ออ้อมแม่น้ำเจ้าเต่าก็มาถึงแม่น้ำพอดีและค่อยๆว่ายน้ำไปจนถึงอีกฝั่งและเข้าเส้นชัยไปได้ในที่สุดการแข่งวิ่งครั้งที่100นี้เจ้าเต่าเป็นผู้ชนะเจ้ากระต่ายที่วิ่งอ้อมสุดชีวิตก็มาถึงพอดีและรู้สึกเสียใจที่ตัวเองแพ้เจ้าเต่าพาซานปูดำเลยสอนเจ้ากระต่ายว่า เจ้ากระต่ายจะอาจจะมีฝีเท้าที่เร็วกว่าเจ้าเต่ามากแต่เจ้าเต่าก็สามารถว่ายน้ําได้เห็นไหมว่าแต่ละตัวก็มีความสามารถแตกต่างกันถนัดต่างกันเราไม่ควรเอาจุดเด่นของเราไปข่มจุดด้อยของใครนะเจ้ากระต่ายได้ยินดังนั้นก็คิดได้และไม่คิดท้าเจ้าเต่าวิ่งแข่งอีกเลยทั้งคู่เข้าใจกันและกลายเป็นเพื่อนรักกันอีกด้วยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทุกคนมีข้อดีและข้อด้อยของตัว อย่าดูถูกผู้อื่นเพียงเพราะเขาไม่เก่งเท่าเรา ใสว่องไวเป็นหนึ่งเต่าเท่าชราฟังอยู่ข้างๆทำตัววางก้ามไม่ไดีรอกนาปิชาสิกระตายยิ้มราแข่งกันดีกว่าใครแน่กว่ากันกระตายนำลิ้วเหมือนดังใจคิดว่องไวสุด กระตายได้ใจหันไปล้อเลียนเส้นชัยไม่ไกลวิ่งไปก็ถึงขอพักแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวไม่นานกระต่ายพลอยหลับกลนดังเอาการนอนยิ้มฝันหวานดังผู้มีชัยเต่าครานช้าช้าผ่านหน้ากระต่ายมุ่งสู่เป้าไม้เห็นอยู่ไม่ไกลกระต่ายตื่น จริงใช่ไหมทำไมถูกแซงประตายนั่งซึมที่หนึ่งโดนแยง่งร้องไห้ตาแดงไม่สู้หน้าใครพ่ายแพ้ยับเยินความผิดนั้นใสรู้อยู่แก่ใจผิด